วันนี้ก็พบกับ
พบกับเกมเกอร์นะครับ
ปีมเกอร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น เอฟ ที เอสเป็น
เซตเป็นเป็น
เป็นซีรีส์นะครับ
เป็น
เอาเป็นซีรีส์การคุมทีมของ PremgertgZ นะครับ
เกมเกอร์นะครับพี่น้องครับ
มีน้องที่ขอมานะครับ นี่เราก็จะมาคุมทีมเป็นทีมอะไรดีครับ อืมบุรีรัมย์ไปน้องๆนี่เอาทีมอะไรดี
ไม่เลยครับ ยูไนเต็ดเลย
ใครก็อยากให้คุมทีมอะไรก็เม้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอันดับนี้ตอนนี้คลิปนี้เราก็จะคุมทีมบุรีรัมย์ไปก่อนนะครับ
ครับผม
อันนี้เราก็มาที่ S T จุเป็นสมลงกแกงมันลงเลยมันลงมันลงตัวเป็นตรงอ่านไม่ออกนะครับทุกคน
ครับผมครับผม ครับผม
พิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ
โอ้
แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อตัวนะฮะ แล้วก็มาดูที่ทีมกันเลยครับ ผู้รักษาประตูเป็นศิวลักษ์ แบ็กซ้ายเป็นกรกฎ เซนเตอร์สองตัวเป็นอันเดสตูเนสยืนคู่กับชิติพัฒน์ พรรษาก็อาจ เอ้ยพรรษาไม่ได้ยืนแบ็กดิ เฮ้ย ชิติพัฒน์ออกนฤบดินทร์ลงนะครับ เอาเควินอินเกสโตมายืนเป็น เอ่อ อะไรวะ กลางฝั่งซ้าย แล้วก็รัตนากรมาเป็นกลางรับ จองแจยองก็มาเป็นกลางลุก สุภโชคก็ เอ้ย สุภโชคต้องอันนี้ดิ นี่บูเอโน่ มันใช้แผนอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ขออภัยด้วยใครใครรู้ว่าใช้แผนอะไรก็เม้นได้นะครับ จะได้เอามาทำ
มีขยับไม่ลง
ธนดลคือใครอ่ะ เออเนี่ยครับ ตามเนี้ยเลย
เออเคยรู้จักนัดนะ
เบรโน่ คเวสตานะครับ เป็นกองหน้าเปล่า มาแมตช์แรกนะครับ ของบุรีรัมย์ปะทะกับ
เมืองทอง
อุตรดิตถ์ เอฟ ซี นะครับ เออ มาดู อืม นี่แหละ เล่น เล่นมาก่อน ครับ บุรีรัมย์ในเสื้อสีขาว อุตรดิตถ์ในเสื้อสีม่วงกางเกงดำนะครับ มาที่สนามอุตรดิตถ์อีไม่ใช่ ขออภัยครับ มาที่สนามพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ นึกว่าอุตรดิตถ์ คล้ายๆกัน ขออนุญาตเบาเสียงไปนึงครับ เออ มาที่พิษณุโลกมาที่แผน สี่สามสาม นะครับ ก็ น่าจะดีอยู่ครับ เออ บุรีรัมย์มาก็ สี่สองสามหนึ่ง ก็กองหน้าเป็นบรูโน่ โคอิสตา แล้วผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทศสุนเนินเป็นผู้รักษาประตูนะครับ
ตาก็ ไม่คือ
เกียรติอุตรดิตถ์ครับ ณัฐพล เราโดนแย่งโดย ไม่รู้ครับ ที่ ขออนุญาตปรับว่ามันหนึ่ง มองไม่เห็นจริงๆครับ เออ เอาเป็นนี่ ดีกว่า จะได้เห็นชื่อครับ อันนี้สุภโชคนะครับ ก็มาที่จองเจยอง เจยองมาที่ โอ้จิตพานุวัฒน์ครับ มาที่ณัฐพงษ์ เจยอง ณัฐพลครับ นฤบดินทร์ จองเจยอง อ๋อ พานุวัฒน์ พานุวัฒน์มาแล้วครับ พานุวัฒน์ติดอันเดตูเนส เนส มาที่จองเจยอง อืม ตัดหลังครับ โอ้ ล้ำหน้าของมาที่ควิสตาล้ำหน้านะครับ มาที่ กองหลังมาที่ยงยุทธครับยงยุทธเตะมาที่ณัฐพลณัฐพลมาที่นันทพลครับ นันทพลกับณัฐพลก็ไม่เหมือนกันครับอาจจะเป็นแฝดพี่น้องกันก็ได้ ยงยุทธยูเซนเตอร์ครับ เวสตามาที่รัตนากรไหมครับมิ รัตนากรยิงครับโอ้โหที่เซฟผู้รักษาประตูของ อะไรปะพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ นันทชัยออกข้างไปก่อนครับ อินเกสโซจะเปิดมุม เควินอินเกสโซเปิดขึ้นมาที่จองแจยองโขกเต็มๆครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยจองแจยอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ
มึงไม่กระบอกใช่ไหมเฟรม
โอ้ยาก
อยากขับ
ริคาโด บูเอโน pressing นะครับมาที่บุรีรัมย์ก็ต้องบุกต่อนะครับเพื่อเอาสกอร์เพิ่ม บัวบาครับบัวบามาที่ณัฐพล ณัฐพลณัฐพลเปิด ติดพรรษาครับ ลูกเตะมุมของพิษณุโลก เอฟ ซี สลันจะเปิดมุม สลันเปิดขึ้นมา อินเกโซเคลียร์ได้ บูเอโนตามครับ บูเอโน บูเอโนณัฐพลเลี้ยงผ่านมาได้มาที่ยงยุทธครับ ติดลิบดิน ลิบดินไปไม่ได้ครับต้องคืนหลังก่อน ที่นันทพลครับ นันทพลมาที่ยงยุทธยงยุทธโดนตัดบอลให้ครับจองเจยอง speed ไปแล้วครับโอ้โห จองเจยองทรงผมนี่สุดยอดเลยครับเท่มาก ที่จองเจยองครับ จองเจยองมาที่นฤบดินทร์ นฤบดินทร์โอ้เข้าขวาแล้วยิงไม่ได้ครับ รัตนากรโอ้โหไม่เข้าครับ ปัดได้ผู้รักษาประตูของพิษณุโลก เอฟ ซี นฤบดินทร์จะทุ่มครับทุ่มไกลเลยครับลูกนี้ นฤบดินทร์ทุ่มเข้าไปที่ พานุวัฒน์เก็บได้ครับ พานุวัฒน์จะโดนแย่งไหมสลัน เวสตาจะแย่งครับ เวสตา เวสตามาที่ พานุ พานุครับ มาที่อินเกโซครับ เควินอินเกโซ เอ้า เกือบนัวนัวเนียเกือบเข้าประตูตัวเองนะครับพิษณุโลก เอฟ ซี ที่เตะขึ้นมาติดกรกฎครับ ยังเคลียร์ได้สุภโชคสารชาติ ที่บูเอโน บูเอโนมาที่สุภโชคครับ สุภโชคโอ้โหยงยุทธเก็บได้เหมือนเดิมครับ นฤบดินทร์เอ้า ทันสากับ แย่งได้ครับ ที่เวสตา เวสตา นี่เวสตาหลอกหนึ่งสเต็ป นันทพล นันทพลครับ พานุ พานุติดจองใจยองจองใจยองมาที่สุภโชคสารชาติ สุภโชคครับ ส่งเข้ารอบไปหนึ่งสเต็ปโอ้โหนันทพลเก็บได้ครับ ที่เวสตา
Traore. Oh, and that's given away.
โอ้ อานุชครับ ยงยุทธยงยุทธ
And he's back in possession.
โดนอันจะตีแย่งครับ แล้วจะนึกดันขึ้นมาเลยครับ
They on the ball back again.
อ๋อ อินเกโซแย่งได้ครับ
Superb challenge.
อินเกโซมาที่
Now, Jovetic fires one in.
บูเอ โน บูเอโนซ้ำครับ
Good block.
โอ้โห สองประตูต่อศูนย์โดย บูเอโนนะครับ บุรีรัมย์ขึ้นนำ
Let's take another look at that.
พิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ โดยการยิงของบูเอโน
It's two nil now. Fourth official has indicated one minute of stop. There's the whistle.
เวลาโอ
It's half time.
้ หมดเวลาครึ่งแรกด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์บุรีรัมย์ขึ้นนำพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ ที่ครึ่งหลังครับ สลัน ออกสมชาย
So a few changes at the break.
ลงครับ
Let's see what difference they make.
พิษณุโลก เอฟซีเปลี่ยนสลัน
Don't forget, the respective team talks at half-time might have been very different.
ออกนะครับ กรกฎ ครับ
But can they get back into this one?
ที่
Lampard.
รัตนากร รัตนากรแทงไว้ครับ
Now Jovetic. Oh, great tackle.
โอ้โห ไม่ได้ครับ กุนซาครับ สุภโชคครับ นี่ นี่สุภโชค
Oh, that was the player's not happy with that decision, but he did seem to stray slightly offside.
นี่บดินทร์ครับขออภัย นี่นันทพล เอสตา สุภโชคสารชาติ สุรชาติสารสารโชคเฮ้ย ขอไป สุภโชคครับ
Nasri.
มาที่คูเอส ตา
Oh, he's onside here.
คู เอสตา คูเอ สตา
Kiesling shoots.
สามศูนย์ครับโอ้โห คูเอสตายิงสุดจริงๆเลยครับโอ้โห
Let's take another look at that.
คูเอสตานี่โอ้โหสวยงามจริงๆครับลูกนี้ บังได้ครับบังเหลี่ยมได้โอ้โหเข้า เสียบเสาเลย ครับลูกนี้
It's three nil now.
มาที่สามประตูต่อศูนย์บุรีรัมย์ขึ้นนำพิจิตรพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ พูดผิดบ่อยมากโทษที เอสตา ที่สุภโชค โชคที่เอสตา
Kiesling.
โอ้ไม่มีน้ำหนักครับเอสตา รัตนากร รัตนากร
Passed out wide then.
นฤบดินทร์
What a well-timed tackle.
นฤบดินทร์แย่ง นะครับ
That's a bit cynical, really.
อ้าว
It's going to be a free kick.
บุรีรัมย์ ได้ฟาวล์ครับ อินเกสโตจะเปิดเข้าไป อินเกสโตเปิดเข้ามามาที่
Good interception.
อินเกสโตครับ อินเกสโตไล่บอลมันจะใช้ครับ
Oh, great tackle.
อินเกสโตมาที่กรกฎครับ โอ้เตะออกเฉยเลย อานุช ติด นี่รัตนากรเตะออกก่อนนะครับ
Throw in taken short.
สมชายเบิ้ลมาที่ยงยุทธครับ สมชาย โดนแย่งโดยรัตนากร ที่บูโน่บูโน่มาที่คูเอสตาครับ
Now Jovetic. Kiesling.
สามประสานแดนหน้าของ บุรีรัมย์
Oh, that was close.
รัตนากร
Lampard.
รัตนากรติด
Good block there.
คูเอสตาอีกรอบหนึ่งโอ้โห ส ประตูต่อศูนย์ของพิษณุโลก เอฟ ซี ครับ สุดยอดจริงๆ
Let's take another look at that.
ครับแมตช์นี้ บุรีรัมย์ขึ้นนำพิษณุโลก เอฟ ซี สี่ศูนย์ ครับ เป็นการประสานงานที่สุดยอดจริงๆเลย
It's now four nil.
บูโน่ครับบูโน่มีครับตรงนี้บูโน่
Jovetic fires one in. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
ยังยุดเคลียร์เลยโอ้โหถ้าปล่อยหลุดนี่อาจจะห้าศูนย์ได้
No cards from the referee today.
นะครับผม ที่หานุวัฒน์ หานุวัฒน์ บัวบาครับ
Striker's ball.
บัวบา บัวบาโดนแย่งโดยกรกฎ
Superb challenge.
กรกฎมาที่จองเจยอง จองเจยองมาที่สุภโชคสารชาติ
Nifty. Oh, great tackle.
โอ้สุภโชค จะเล่นท่าครับ เทพจริงๆครับสุภโชค บูโน่ที่
Hamsik.
บูโน่ที่บูโน่ครับเอ้าบูโน่ที่บูโน่อะไรเนี่ย
Throw in here.
บูบดินครับจะเรียกไปจองใจยอง จองใจยองเปิดเข้ามาที่
Whipped in with pace. Lovely passing here.
สุภโชค นี่นะครับกรกฎครับ ที่เควินอินเกรโซ
Milner.
อินเกรโซ
Now Jovetic. What a well-timed tackle.
โอ้โห วาลายูครับ พันษา กรกฎครับกรกฎแย่งได้ ครับ
And he's back in possession.
กรกฎเปิดเข้ามาที่คูเอสตาไม่ผ่านพานุ
Sends it forward. Oh, and dispossessed there.
ครับ
Passed inside.
จองเจยอง
Oh, well-timed tackle.
จองเจยองแทงช่องเล็กๆมาได้ครับ
Oh, referee calls play back for an offside.
คือเอ้าล้ำ หน้าครับคูเอสตา
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
วันนี้เขาก็ยิงไปคนเดียวสองลูกหรือเปล่านะครับไม่รู้
Lovely passing here.
ไม่จำ ครับ
And he stayed onside.
เจอฮาร์ด เจอฮาร์ด เจอฮาร์ดยิงกิสุรักษ์เชฟซี
Shoots! Oh, and it's saved by the goalkeeper.
เมน
And well out.
ที่บูโน่
Now Jovetic.
ยิงสวนของบุรีรัมย์ครับลูกลูกนี้สุภโชคครับ
Nasri. Superb challenge.
ยังยึดครับเข้า ซองของผู้รักษาประตู
And that will be the goalkeeper's ball then.
เดินมา ก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับแมตช์นี้บุรีรัมย์ก็เอาชนะพิษณุโลก
Full time here.
เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามจะทำ
Well, that's definitely the right choice for me.
คลิปออกมาให้ดีๆที่สุดนะ ครับ
He put in more than a hundred percent,
ก็ อันนี้เอาเป็นคลิปเดียว ก่อนนะฮะ
and the Man of the Match award is well deserved.
เอาเป็นแมตช์เดียวก่อน เพราะไม่มีเวลาแล้วครับต้อง ทำงานต่อครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ
ผมเลยดิ
อย่าลืมกดรักนี่กดหัวใจให้ผมนะแล้วก็อย่าลืม
มันเป็นกำลังใจไม่ได้เป็นหัวใจโอ้
บีบแต่ด้วยนะครับแป๊ดแป๊ดไปไปละบ๊ายบาย
บ้า